ครับพี่สวัสดีครับ ตัวรีโมทนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ถ่านอ่อนก็คือใช้งานมาประมาณปีหนึ่งเนาะโดยเฉลี่ยทีนี้ครับเทคนิคการใช้ของจะมีนิดนึงนะพี่คือเวลาเราใช้สมมุติ ตัวนี้นะครับปลดล็อกกดเบาๆนะครับ แค่ให้ไฟติดก็ติดแล้วนะครับนี่ฮะเบาๆครับ ถ้ากดแรงปุ่มจะเป็นอย่างนี้ครับ กดแรงไม่จำเป็นต้องกดแรงครับ กดแรงปุ่มเสียเฉยๆนะครับ อันนี้ล็อกนะครับ ไม่เห็นไฟล็อกนะครับ กดเบาๆครับนะฮะ แล้วผมจะ test ที่เครื่องให้ดูนะครับ ว่ากดเบา มันได้ไหมนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ test ความถี่สัญญาณนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ ก็คือ ถ้ากดเบาๆ นะฮะดูว่าสัญญาณจะมาไหมนะครับ นะฮะอันนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ เห็นไหมครับ กดเบาๆครับ คือกดแรงไม่ได้ช่วยอะไรครับ ถ้ามันไม่ติดกดแรงยังไงก็ไม่ติดครับ นะฮะ นะครับสังเกตนะครับ ประมาณว่าสัมผัสครับตัวนี้ครับ นะฮะ ครับสัมผัสนะฮะปุ่มกลางนะครับ นะฮะติดง่ายนะฮะทุกอันนะครับ เปลี่ยนฐานใหม่ให้แล้วก็ ล็อกฐานไว้ให้นะครับ น่าจะเป็นการตกกระแทกอะไรนะครับนะฮะไล่เลยครับ3ปุ่มบนนะครับ ตัวนี้ยังใช้ได้อีกนานครับเป็นปีนะครับ ถ้าว่าจะเสียหรืออะไรจะซ่อมหรือทำใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับพี่ ตัวนี้เดี๋ยวผมส่งกลับให้นะครับ ไม่ต้องกดแรงนะครับพี่ <laughs> คือถ้ากดไม่ติดกดแรงยังไงก็ไม่ติดครับ นะครับ ถ้ามันติดกดเบาๆก็ติดครับ ถ้ามันกดแรงแล้วยังไม่ติดแปลว่าผิดปกติที่ข้างในไม่เกี่ยวกับปุ่มครับไม่ถ้ายิ่งจิกปุ่มยิ่งทำให้ตัวยางนี้เสียครับโอเคครับพี่ขอบคุณครับ